Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 9 กันยายน พันตำรวจโทนักรบศิริพันธ์ ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา พร้อมรถอุปกรณ์ รถพยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่ทางหลวงมอเตอร์เวย์ ร่วมตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย โดยเหตุเกิดบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าระยอง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋ง BMW สีดำ หมายเลขทะเบียนททงนหนู-58 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าพังยับเยิน จอดอยู่ช่องซ้าย มีพันตำรวจโทธนากร นิ่มมโน รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยอง เป็นคนขับ ได้รับบาดเจ็บที่แขนขวา ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ห่างไปเล็กน้อยช่องทางขวาสุด พบรถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริสสีขาว หมายเลขทะเบียน 1 ขไข่พพาน-7658 กรุงเทพมหานคร สภาพท้ายพังยับเยิน ตัวรถหมุนจอดย้อนศรอยู่ มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 6 คน เป็นผู้ใหญ่ 4 คน เด็กผู้ชาย 2 คน แต่ออกจากรถมาได้เพียง 4 คน เป็นผู้ใหญ่ 3 คนและเด็ก 1 คน ที่เหลือเป็นผู้ใหญ่ 1 คน อายุประมาณ 50-55 ปี อาการสาหัส ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ และทำการปั๊มหัวใจตลอดเวลา และเด็กชายอายุประมาณ 7 ขวบ ติดอยู่ภายใน เจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการนำคนเจ็บออกมา ก่อนนำคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน ส่วนสาเหตุการชนนั้นเกิดจากรถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริสขับมาตามทาง โดยมีรถยนต์ BMW ขับตามมา จังหวะนั้นรถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริสเกิดเบรกแล้วจอดกระทันหัน ทำให้รถยนต์ BMW ที่วิ่งตามมาเบรกไม่ทัน ชนเข้าอย่างจัง จนมีผู้บาดเจ็บดังกล่าว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าว เพื่อสืบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป